สวัสดีครับวันนี้ได้เริ่มต้นในพระธรรมกิจการนะครับบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ลูกาเองนั้นได้บันทึกพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ในพระกิตติคุณลูกา และได้ เขียนจดหมายนะครับรายงานนี้ต่อกับเทฟิลัสนะฮะในภาคที่2ได้พูดถึงกิจการของบรรดาอัครทูตที่ไม่ได้เริ่มต้นด้วยอัครทูตแต่เริ่มต้นด้วยพระเยซูคริสต์ซึ่งเทฟิลัสเองนั้นเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องราวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรมและก็ทั่วอาณาจักรโรมเองนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าอาจจะได้ยินข่าวทั้งจริงบ้างเท็จบ้างข่าวเล่าข่าวลือมาบ้าง <coughs> เพราะฉะนั้นเองนั้นเนี่ยเทฟิลัสกับลูกาเองนั้นน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีดังนั้นลูกาเองนั้นจึงเขียนนะครับรายงานฉบับนี้หรือจดหมายฉบับนี้ได้กล่าวถึงกิจการต่างๆที่บรรดาอัครทูตเองนั้นเนี่ยได้กระทำและการเริ่มต้นในข้อที่1ถึงข้อที่5เองนั้นลูกาเองนั้นได้เหมือนกับอารัมภบทนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาจริงๆว่าเนื้อหาต่างๆเองนั้นจะมีอะไรบ้างในการเกริ่นนำหรืออารัมภบทเองนั้นเนี่ยลูกาเองนั้นให้เทฟิลัสเองนั้นได้รู้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองนั้นเนี่ยก็เป็นการเกิดขึ้นต่อเนื่องจากสิ่งที่พระเยซูเองนั้นเนี่ยได้ทรงเริ่มต้นทำและทรงสั่งสอนทำอะไรสำคัญมาด้วยตลอด <coughs> จนมาถึง บรรดาผู้อัครทูตที่รับช่วงต่อ แต่ ลูกาเองนั้นต้องการให้เทฟิลัสเองนั้นได้เห็นจุดเชื่อมโยงซึ่งจุดเชื่อมโยงนั้นก็คือพระเจ้าคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่พระองค์เองนั้นได้ทรงโปรดสัญญาที่พระเยซูได้ทรงสัญญาว่าพระองค์เองนั้นเนี่ยจะทรงโปรดประทานผู้หนึ่งนะมาอยู่กับพวกเขาและนำพวกเขาในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ดังนั้นเองสิ่งนี้นะครับเราเองนั้นได้เห็นว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่สำคัญมีบทบาทที่สำคัญในการ เคลื่อนไหวในการทำให้ภารกิจต่างๆนะที่เกิดขึ้นผ่านมือของบรรดาอัครทูตเองนั้นเนี่ยสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับชีวิตคริสเตียนนะครับการที่เราเองนั้นดำเนินชีวิตโดยเริ่มต้นที่พระเยซูคริสต์มีความเชื่อในพระองค์ มีความเชื่อในการกระทำของพระองค์ และเราดำเนินชีวิตอย่างไรต่อครับ <coughs> เราเองนั้นไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพากำลังของเราเองแต่เราดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้การนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์และชีวิตของเราเองนั้นเคลื่อนไหวก็โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราเองนั้นทำกิจการต่างๆด้วยกำลังที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับขอให้เราเองนั้นได้มีชีวิตในการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพึ่งพากำลังที่มาจากพระองค์และตระหนักว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเราและพระวิญญาณบริสุทธิ์เองนั้นเป็นการยืนยันถึงพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ที่สำเร็จเป็นจริงในชีวิตของเรา เพื่อที่จะทำให้เรามั่นใจว่าพระสัญญาอื่นๆที่พระเยซูเองนั้นได้ทรงสัญญาเองนั้นก็จะสำเร็จในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะครับที่เราเองนั้นจะมั่นใจ นะในพระสัญญาของพระเยซูคริสต์มั่นใจในถ้อยคำของพระเจ้านะเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เองนั้นเป็นผู้ที่ยืนยันนะเป็นเหมือนนางแหวนมั่นนะครับที่ยืนยันถึงพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรานั้นขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ